มือนะ โอ้ย เอ๊ะเอามาจากไหนนั่น มึงดู ฮะ ใครบอกให้เล่นแบบนั้น มึงขนาดยายจัดการมาเนี่ยโอเคได้ถ้าขอโทษยายน่ะ
จ้า
ยายให้อภัยถ้าขอโทษแต่อย่าทำอีกนะ ห้ามทำอีกนะเมื่อกี้นี่ เอามาเลย
โอ้โหลำโพงมานำกันเหรอมีเพลงเต้น
มึงกัดก้น นี่จะ
อืม บ่ลำโพงกับรถนี่สั่นเดียว มีเพลงเต้นนะ
กล้องมันอยู่
ปิด นี่อย่าปิดไหม
จ้า จ้า ใครปิดลูก คนน้อยค่อยไปนอกแล้ว วันนี้เขาเล่นเขานั่นล่ะค่ะกัอาบน้ำให้เขานอนตอนนั้น
โอ้ย
นูป้าป้า นูป้าป้า
โอ้ย โอ้ย
จอนนี่จอนนี่ โนป้าป้า
โอ้ยยังไง
อย่านะ อันนี้อะไรนี่ อันนี้อะไรลูกไม่กินปิงปิงเล่นก่อนเห็นไหม ปิงปิงเล่นก่อน
ไปไปอ่านจริงๆไป จริงๆเด้อ
ปิงปิงเล่นก่อน อันปิงปิงเป็นแผลแล้วลูก อะไรลูกอะไรเดี๋ยวยายดูก่อน ขอสิ อย่าร้องนี่ขอดิฮะ
ปิ้งแผล
ไหนไหนลูกเป็นปิงปิง
แผล
เป็นแผลอยู่ไหนล่ะลูก ไหน ขอขอสิขอน้องก่อน อย่าแย่งขอสิขอ ขอ เออ ขอหน่อยไหนไหนเนอะพี่ เอาคนละครึ่งมาเอาคนละครึ่งยายให้คนละครึ่งมาลูกมา มาเร็วเร็ว
ไปเลย
เออเป็นแผลเลยเห็นไหม
บินกัน
อะ
บินกัน
วิ่งกันเหรอ วิ่งอยู่ตรงไหนอะลูก อ๋อวิ่งอยู่ตรงนี้เหรอคะ โอเค จ๋า หมดระวังนะ ระวังนะ ระวังนะลูก
มันมัน
มดมดมดจะเอ้ย นี่ไง เนี่ย ยุงอ่ะ <laughs> ตายเลยยายตบ ปาดเก่งแท้ยายก็ตบยุงได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยร้านบี้ต่อเลยมดมดมดอันนี้มด เออหนังสือเราต้องหาหนังสือหนังสือเยอะเลยหนังสืออยู่ตรงไหนนะไม่รู้ ปิงปิงติดเล่นลืมกินเรียกไม่ได้ยินแม่ต้องป้อนให้ ปิงปิงเล่นอะไรนี่เล่นคุณหมอ นี่เล่นคุณหมอ ตรวจท้องตรวจท้องน้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยแล้วแล้วคุณแม่ป้อนข้าวปิงปิงเพราะปิงปิงมันมีแต่เล่น เฮ้ย อันนี้หมออะไรหมอเพชรหมอพลอยอันนี้คุณหมออันนี้แม่แอนป้อนข้าว แม่แอน
ขอหน่อย
ขอหน่อย ขอหน่อยอืมเออปิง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 ร้องไห้นะอย่าร้องไห้นะมีกรรไกรตัดด้วยเนาะมีของเล่นเหมือนหนูทุกอย่างเลยนี่เห็นไหม ว้ายนี่เห็นไหมเออนั่นไงเนี่ยรักกันเห็นไหมรักกันคุณแม่คุณแม่บอกให้รักกันนะอ้าวดูดูดูเดี๋ยวคุณแม่ยิ้มคุณแม่บอกว่า อ่าทุกมื้อต้องเรียกกินข้าวเรียกแล้วเรียกเล่าจนแม่อ่อนใจ มัวแต่เล่นไงเนี่ยน้องเพชรน้องพลอยมัวแต่เล่นกันนี่เห็นไหมนี่เนี่ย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 